มันตบหน้าผมได้ยังไงอ่ะ
ก็มันสมควรแล้วกับความโง่ของแก นอกจากเพชรจะปลอมแล้ว แกยังทำให้ตำรวจเพ่งเล็งมาที่เรา
แต่ผมทำทุกอย่างด้วยความหวังดีนะครับ
ฉันรู้ ฉันก็เลยส่งพอลลี่ไปช่วยแกอีกแรงหนึ่งไง
ขอบคุณครับบอส
แล้ว คุณจะเอายังไงต่อคะลัคกี้
ตอนเนี้ย มันมีหลายแก๊งที่ดงลิเก ตำรวจก็ป้วนเปี้ยนเต็มไปหมด มันอาจจะเป็นได้ ว่าเพชรรัศมีจันทร์อาจจะหายไปแถวๆนั้น
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เดี๋ยวผมจะส่งคนไปเฝ้าดูดงลิเกทุกตารางนิ้วเลยครับบอส
ไม่ต้อง งานนี้ฉันจะให้พอลลี่เป็นคนจัดการ แกแค่ไปเป็นผู้ช่วยก็พอ
ครับ
เป็นไงพวกเราพร้อมไหม
พร้อมแล้วครับ
ถ้างั้นก็ไปกันได้ละ
จะไปไหนครับบอส
ไปทำงานนะสิถามได้
งาน อะไรครับบอสทำไมผมไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ฉันจะไปดูลาดเหลาที่ชุมชนดงลิเกด้วยตัวเองซะหน่อย
ทำไมบอสไม่บอกผมล่ะครับ
แกเหนื่อยมามากแล้ว พักผ่อนเถอะเคน งานเนี้ยฉันจัดการเอง
คนทำงานห่วยๆอย่างแกนี่โชคดีจริงๆได้พักงานซะด้วย พักนานๆเลยนะเคน <laughs>
บอสทำแบบนี้ทำไมพี่
จะไปรู้เหรอวะ แต่ฉันจะไม่ยอมให้มันเป็นแบบนี้แน่
ทำแบบนี้ คุณคิดว่าจะดัดนิสัยเคนได้จริงๆหรอคะ โง่อย่างนั้นน่ะ จะคิดอะไรเป็น
ก็ไม่ได้คิดที่จะดัดสันดาน
เพราะคุณอยากผลักดันเคนให้ฮึดสู้ และทำงานให้คุณได้มากขึ้น อย่างนั้นใช่ไหมคะ
เธอนี่ฉลาด แล้วก็รู้ใจฉันจริงๆ สมแล้ว ที่เป็นมือขวาที่ฉันไว้ใจมากที่สุด
เร็วๆนะยาย ถ้าไม่อยากเดินอ่านหนังสือพิมพ์กลางถนน ผู้หญิงคนนี้น่าคุ้นๆนะ เร็ว
ตามไปดูเผื่อเจออะไรดีๆ
เฮ้ย แข็งแรงแข็งแรงนะเว้ย ถ้าพวกข้าตกลงมาแล้วก็ ต้าดูนะ
รับประกันความปลอดภัยได้เลยครับพี่
แล้วขาสั้นๆอย่างพวกพี่เนี่ย จะปีนบันไดไหวเหรอครับ
แค่นี้สบายมาก
พี่ไข่
คือ ผมว่าจ้างช่างมืออาชีพมาซ่อมหลังคาให้ดีกว่าไหมครับ ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยเดี๋ยวผมจัดการให้เอง
ไม่เป็นไรค่ะคุณมังกร ให้พวกพี่ๆทำกันเองดีกว่าค่ะ
แต่ว่า
ไม่เป็นไรจริงๆค่ะ ขอบคุณสำหรับน้ำใจนะคะ
ไปเว้ยชาติ ซ่อมหลังคากันดีกว่า คนจนซ่อมกันเองเว้ย เฮีย เดี๋ยวเฮียซ่อมหลังคาพวกพี่ๆตัวเล็กก่อนนะเดี๋ยวฉันจะไปซื้อของกับน้องดา เอ้า
คือดาตั้งใจทำก๋วยเตี๋ยวราดหน้าเป็นอาหารเที่ยงเลี้ยงทุกคนจ้ะ ไปตลาดกันเถอะพี่ชาติ
ถ้าไม่รังเกียจอยู่ทานอาหารกลางวันด้วยกันนะคะ
ได้สิครับ เดี๋ยวผมจะช่วยแล้วกัน
ขึ้นมาเลยพี่
ค่อยๆนะ
พวกมันขึ้นไปทำอะไรบนหลังคา
พวกนี้พวกไหน มาทำอะไรแถวบ้านคุณพึ่ง
ทำอะไรไม่รู้ รู้แต่ว่าน่าจะเกี่ยวกับเพชรรัศมีจันทร์
เป็นไงบ้างพอลลี่
ดูเหมือนพวกมันกำลังซ่อมหลังคากันนะคะลักกี้
แสดงว่าวันนี้ก็ไม่ได้เรื่องตามเคยใช่ไหม
ใจเย็นสิคะ ฉันว่าจะอยู่ดูลาดเราอีกสักพัก ถ้าไม่ได้เรื่องอะไร ก็คงต้องกลับ
ฉันให้เวลาเธอครึ่งชั่วโมง เข้าใจไหม
ค่ะ
โอ้โหเฮ้ย ทำไมใบไม้มันเยอะแยะขนาดนี้วะเนี่ย
ซ่อมหลังคาอะไรกันวะ
พี่เคนจะกลับมาที่ดงลิเกอีกทำไมพี่ เรื่องมันเพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆ พี่ไม่กลัวคนอื่นจำได้เหรอ
เฮ้ย คนอย่างไอ้เคนเนี่ยมันไม่เคยกลัวอะไรอยู่แล้ว ว่าแต่แกแน่ใจนะ ว่าบอสกับนางพอลลี่มาที่ดงลิเก
ผมโทรถามไอ้พวกนั้นแล้วพี่
แทนที่จะใช้ฉัน กลับไปใช้นางพอลลี่ สงสัยนางตัวแสบมันต้องเป่าหูบอสแน่
หรือว่านางพอลลี่มันคิดจะเคลียร์พี่เคนออกจากแก๊ง
ต้องเป็นอย่างนั้นจริงๆฉันจะไม่ยอมให้นางมาร้ายมาเขี่ยฉันแน่ เร็วเร่งหน่อย